ผู้หญิงชอบคนเอาใจ
ตัวเองเหนื่อยเป้าวันเนี้ยกินนะจะได้หายเหนื่อยไปตัดผมมาหรือเปล่าเนี่ยดูเด็กเชียวเมื่อวานเห็นบ่นเป็นเมนปวดท้องอยู่หายยังเราเตรียมยามาให้เลยกินกระชายเขียวก็ได้วันก่อนเห็นยุงกัดอยู่นี่ว่าเราซื้อมาฝาก
บอกมาซิว่าอยากได้อะไร
โอ้ รู้ทันตลอดเลยอะเราอยากได้เครื่องเสียงชุด
ไม่
อ้าวเธอเราอยากได้เครื่องเสียงมาเปิดในรถบึ้ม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 ่
ไม
เวลาเธออยากทำนมบึ้มบึ้มเนี่ยเราเคยห้ามเธอไหมอะ
อ้าวแต่ไอเราทำนมบึ้มบึ้มเนี่ยพี่ก็ใช้ได้ด้วยไม่ใช่หรอแต่พี่ทำเครื่องเสียงเนี่ยหนูใช้กับพี่ไม่ได้เลยสักนิด
เวลาเราเปิดเพลงเนี่ยเบสมันก็ดังบึ้มบึ้มเธอก็ได้ยินไปด้วยเธอจะมาพูดว่าเธอไม่ได้ใช้ด้วยได้ไง
เอางี้ไหมหนูทำนมบึ้มบึ้มมาเนี่ยพี่ก็นั่งมองอย่างเดียวนะไม่ต้องจับละกัน
ทำไม เออ เอา
เฮ้ย ถ้าเกิดว่าอยากได้เครื่องเสียงแล้วมันยากขนาดนั้นอะนะ ให้ Pioneer Car Audio King ช่วยดีกว่าไหม
Pioneer Car Audio King เปลี่ยนรถคุณให้เป็นรถในฝัน ด้วยชุดเครื่องเสียง Pioneer จอทีวีติดรถยนต์ amp ลำโพงครบชุด พร้อมทั้งล้อแม็กซ์ยาง ฟิล์มอีกเพียบ มูลค่ารวมกว่า สามแสน บาท เพียงถ่ายภาพคู่กับรถของคุณ และบอกเล่าความฝันในการแต่งรถและเครื่องเสียง พร้อมติด Hashtag Pioneer Car Audio King ติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage Pioneer Electronics Thailand
พี่โป้เร็วๆ
โอ้